ววันชัยสอนสิริอ้างอิงว่ามีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับขบวนการสามล้ม ซึ่งเกิดขึ้นในลักษณะเฉพาะกิจค่ะ จากบุคคล 3 กลุ่ม 3 พวก 3 การกระทำผ่าน 3 เป้าหมายด้วยกันค่ะ 1 คือล้มรัฐบาลนายกเศรษฐาเพื่อเริ่มนับ 1 ใหม่โดยต้องการจะเข้ามามีอำนาจด้วย 2 คือล้มพรรคก้าวไกลเพื่อช้อนสสเข้าพรรคและเพิ่มอำนาจการต่อรองทางการเมืองค่ะและ 3 คือการล้มเลือกสวเพื่อให้สวชุดรักษาการได้ทำหน้าที่ต่อไปค่ะ จะว่าไปแล้วเรื่องของข้อตกลงระหว่างรัฐบาลเพื่อไทยกับอาจารย์วิษณุเครืองามและคดีของนายกเศรษฐารวมถึงคดีอาญาที่นายทักษิณชินวัตรกำลังจะถูกส่งฟ้องแม้จะอยู่ในระหว่างการเป็นผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพักโทษก็ตามเชื่อมโยงให้เห็นกันไปแล้วค่ะเรื่องผลลัพธ์นะคะว่าอาจจะเป็นเหตุที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้และน่าจะสอดรับกับข้ออ้างอิงล่าสุดของสววันชัยนี่แหละค่ะแต่จะโฟกัสเพิ่มเติมคือการล้มการเลือกสวที่จะเป็นเหตุให้สวชุดรักษาการทำหน้าที่รักษาการนานกว่าปกติสอเขาจะเกิดขึ้นค่ะ
ล้มที่สาม ก็คือล้มกระดานการเลือกตั้งสวถ้าล้มได้สวชุดเก่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมคอยปฏิบัติภารกิจได้ต่อไป ผมจึงบอกว่าทั้ง สามล้มนี้เป็นการทำงานแบบสอดประสานกัน เกิดขึ้นวางแผนเตรียมการและกำลังดำเนินการอยู่
ทีนี้ในจังหวะเดียวกันนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 8-1 รับคำร้องของผู้ฟ้องคดีผ่านศาลปกครองรวม 6 คนและขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดว่ากฎหมายการเลือกสวปี 2561 รวม 4 มาตราขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญด้วยหรือไม่โดยเมื่อวานนี้มีคำสั่งจากกกต.ให้จัดทำคำชี้แจงส่งกลับศาลรัฐธรรมนูญภายใน 5 วันค่ะและแม้จะมีมติเอกฉันท์ไม่สั่งคุ้มครองชั่วคราวเพราะยังไม่ปรากฏว่าจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงเกิดขึ้นตามมาหรือไม่แต่นี่ก็เป็นข้อสังเกตค่ะเพราะว่าเขาจะต้องเลื่อนการเลือกสวออกไป ลองย้อนกลับไปดูข้อมูลเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ค่ะเลขาธิการกกต.นายแสวงบุญมีส่งข้อความผ่านไลน์สำนักงานกำชับเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมรับแรงเสียดทานเริ่มที่การเลือกสวระดับอำเภอวันอาทิตย์นี้ก่อนจะร่ายยาวให้ฟังว่าแรงเสียดทานมีหลายรูปแบบ 1 ก็คือเลื่อนหรือลากด้วยการยื้อการเลือกสว 2 คือการล้มการทำให้การเลือกสวเป็นโมฆะและ 3 คือการเลือกที่จะกดดันให้การเลือกนั้นเป็นไปตามเป้าหมายของฝ่ายตัวเองทั้ง 3 กรณีที่ว่านี้ล่ะค่ะอาจจะนะคะย้ำนะคะว่าอาจจะเป็นที่มาของคำร้องที่ต้องยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะ เพราะจากการตรวจสอบแล้วทั้ง 4 มาตราที่อยู่ในคำร้องคือมาตรา 36 บัญญัติว่าผู้สมัครหรือผู้ช่วยผู้สมัครจะแนะนำตัวต้องเป็นไปตามวิธีและเงื่อนไขที่กกต.กำหนดส่วนสาระสำคัญของอีก 3 มาตรานั่นก็คือมาตรา 40 วรรค 1 วงเล็บ 3 มาตรา 41 วรรค 1 วงเล็บ 3 และมาตรา 42 วรรค 1 วงเล็บ 3 บัญญัติเกี่ยวข้องกับวิธีการเลือกทั้ง 3 ระดับเอาไว้โดยเฉพาะประเด็นการกำหนดให้ผู้สมัครแต่ละกลุ่มหรือผู้ได้รับการเลือกแต่ละระดับจะลงคะแนนเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันได้โดยจะลงคะแนนเลือกตัวเองก็ได้แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกิน 1 คะแนนไม่ได้เล็งไปที่การลงคะแนนเลือกตัวเองก็ได้นะคะและเป็นคำถามให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าชอบด้วยมาตรา 107 ของรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งข้อบัญญัตินี้โฟกัสไปที่ประชาชนมีสิทธิสมัครรับเลือกทุกคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้และการกำหนดให้ผู้สมัครในแต่ละกลุ่มเลือกกันเองหรือจะกำหนดวิธีการเลือกหรือการคัดกรองผู้สมัครกันเองก็ได้ความตรงนี้ล่ะค่ะเป็นที่สังเกตค่ะจากที่ได้การตรวจสอบไปที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้พบว่าผู้โต้แย้งศาลปกครองหรือผู้ร้องในศาลรัฐธรรมนูญให้ชี้ขาดทั้งหมดยังเป็นผู้สมัครที่ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์หรือว่าแพ้ฟาวหรือร้องเพื่อให้ชี้ขาดสิทธิของตัวเองแต่อย่างใด จึงเป็นสมมติฐานอยู่ค่ะว่าถ้าผลชี้ขาดว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญผู้สมัครที่ไม่ลงสมัครเลือกตัวเองจะไม่มีเหตุให้ต้องจับจ้องว่าเป็นข้อพิรุธว่ามีพฤติกรรมพฤติการเข้าข่ายสมัครมาเพื่อเลือกคนอื่นหรือส่อเขาจะเป็นกลุ่มก๊วนจัดตั้งหรือว่าฮั้วการเลือกสวค่ะแต่ถ้าศาลชี้ว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญจะเท่ากับว่าผู้สมัครที่ไม่ลงคะแนนเลือกตัวเองอาจอยู่ในข่ายถูกจับจ้องในข้อพิรุธว่า หรือแรงสุดอาจเป็นข้อกล่าวหาให้กกต.ยื่นฟ้องร้องภายหลังได้ด้วยผ่านสมมติฐานที่ว่าผู้สมัครล้วนมีเจตจำนงจะเป็นสวและต่างก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีในการลงสมัครจึงน่าจะลงคะแนนให้ตัวเองก่อนแล้วก็ไปสอดคล้องกับพฤติกรรมพฤติการที่กกต.เคยคาดการณ์กันเอาไว้นั่นแหละค่ะว่าจะชัดขึ้นสำหรับการจัดตั้งหรือฮั้วก็เมื่อเข้าสู่กระบวนการเลือกสวระดับจังหวัดและประเทศและกรณีนี้ศาลนัดพิจารณา 12 มิถุนายนค่ะแต่ถ้าการเลือกสวระดับอำเภอเกิดขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายนนี้จะเกิดเหตุการณ์สมมุติฐานแรกแม้ว่าศาลจะชี้ขาดก็จะไม่สามารถย้อนไปมีผลบังคับใช้ได้ค่ะแต่ถ้าศาลชี้ขาดในวันที่ 18 มิถุนายนแล้วไปเลือกระดับจังหวัดในวันที่ 19 มิถุนายนและเลือกระดับประเทศในวันที่ 26 มิถุนายน ก็จะมีผลบังคับใช้ได้ทัน แต่ก็ไม่ได้มีผลบังคับย้อนหลังนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีคำถามเกิดขึ้นค่ะว่าการเลือกสวในระดับอำเภอที่ข้ามผ่านข้อกฎหมายเหล่านี้ไป จะเป็นคำถามถึงความสุจริตและเที่ยงธรรมหรือชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะ ต้องดูนะคะว่ากกต.จะพิจารณาเลื่อนหรือไม่เลื่อนการเลือกระดับอำเภอออกไป เพราะว่าจะข้ามข้อกฎหมายก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะชี้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ